โอเคได้ครับโอเค นะพอบอกว่าในกรณีแบบไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยนะก็เข้าใจอยู่นะครับว่าในส่วนของผู้ประกอบการเองยิ่งเป็นผู้ประกอบการ ชุมชนสินค้าประเภทกลุ่ม OTOP นะครับซึ่ง ลักษณะเราก็เข้าใจแต่ว่ารูปแบบในการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะครับเราเพื่อจะมาฝึกฝนนะครับฝึกปฏิบัติให้แนวทางและรูปแบบให้สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยจะได้เรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับการนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านระบบในรูปแบบของออนไลน์นั่นเองซึ่ง อีกก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะใช้รูปแบบในเรื่องของการโพสต์การเขียนคอนเทนต์ข้อความต่างๆในการโพสต์เพื่อการขายสินค้านั่นเองแต่อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยฝึกหลังจากที่เราได้เรียนรู้ทฤษฎีแล้วจะมาเป็นภาคปฏิบัติให้กับผู้ประกอบการเองนะครับว่า ในส่วนของการทำกิจกรรมไลฟ์สดหรือการขายผ่านการไลฟ์สดเนี่ยจะมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนะครับและอีกสักครู่เราจะได้นำเสนอผลิตภัณฑ์กลุ่มสินค้า OTOP ของชาวจังหวัดสุราษฎร์กันนะฮะว่ามีสินค้าอะไรมานำเสนอให้กับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงกลุ่มลูกค้าด้วยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเชิญทางด้านหน้าเลยครับ
ช่วงเย็นแบบนี้นะคะเราค่ะก็อยู่นอกสถานที่ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมวังใต้นะคะและตอนนี้
ครับผม ครับ ใช่ครับ ใช่ซึ่งวันนี้นะครับเรามีโครงการ
โครงการดีๆนะคะ
พัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ไทยเพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ 2019 นะคะซึ่งที่นี้ก็จัดอยู่ที่โรงแรมวังใต้นะคะวันที่ 11 กันยายน
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับซึ่งวันนี้ก็มีวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวให้กับผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะ
OTOP ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนำโดยด้วยการคือ4ผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
ครับซึ่ง
เดี๋ยวยังไงขอ
เช็คภาพเช็คเสียงก่อนก็ได้ครับ
เช็คภาพเช็คเสียงแป๊บนึงนะคะคุณโยค่ะ ฝ่ายเทคนิค
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็
คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับสัญญาณเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ไม่ชัดค่ะขอ
ไม่ชัดนะครับ
เดี๋ยวโยลอง คุณโยลองพูดหน่อยได้ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างครับผู้ชมครับสวัสดีนะครับที่ผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ไม่เข้าเลย
เสียงเข้าไหมคะ
สวัสดีค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับฟังอยู่นะคะ
นะครับ ภาพเสียงชัดเจนดีหรือเปล่าก็ทักทายมาบอกได้
ที่ชมอยู่ โอเคชัดแล้วค่ะ
เข้าแล้วนะคะ
โอเคชัดแจ๋วนะครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะโอเค
ซึ่งวันนี้ผู้ประกอบการก็ได้เรียนรู้ถึงการไลฟ์สด
คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ใช่ค่ะอุ้ยตั้งแต่เช้าเนาะคุณโยเนาะ
ซึ่ง เราเนาะก็ ใช่มี
ขอชื่อโครงการอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ชื่อโครงการนะคะจะเป็นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ไทยนะคะเพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา2019 นะคะ
ครับผม ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือกิจกรรมนี้โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมซึ่ง
ก็จะมีเป็นสองช่วงนะคุณโจเนาะอา
ใช่ครับผม ซึ่งมีการสอนคอนเทนต์ต่างๆให้กับผู้ประกอบการทั้งเป็นการถ่ายรูปเองการแต่งภาพนะครับและการคิดคอนเทนต์ต่างๆรวมไปถึงการไลฟ์สดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะคุณขา
ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมา ทดสอบดูว่าผู้ประกอบการของเราจะไลฟ์สดได้หรือเปล่านะแต่ได้แน่นอนเพราะวันนี้ได้รับข้อมูล
ใช่ค่ะ ได้ใช่เพราะวันนี้
อัดแน่น
ถูกอัดแน่นจริงๆตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยค่ะคุณ
ใช่ครับซึ่งผู้ประกอบการก็ น่าจะพร้อมในการไลฟ์สดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาป้าจารีก่อนเลยไหมคะเพราะว่าป้าจารีวันนี้นำเขาเรียกยาสีฟันจากทาง
อา ใช่ครับ
เราสอบถามเลยว่าป้าจารีเนี่ย มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ซึ่ง ของเราวันนี้นะครับก็คือจะเกี่ยวกับสมุนไพรที่เกี่ยวกับโควิดเนาะคือของป้าชวรัตน์นะครับสวัสดีครับ
อา ค่ะ สวัสดีค่ะป้าจารีนะคะ
ครับ แบบนี้ได้เลยครับผม
ป้าจารียืนได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ป้าเดี๋ยวให้ป้าจารีนะคะแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ก็ต้องขอสวัสดีนะคะ
ค่ะ
จากนี้มานะคะผู้ช่วยของค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังโกปุยอนุรักษ์สมุนไพรแพทย์ทางเลือก
ค่ะ
แล้วก็การเกษตรนะคะดิฉันชื่อนาง จารีขุนทองนะคะ
ค่ะ
ก็เนื่องด้วยอยู่ในชุมชนเราปลูกพืช ในการรักษาดินก่อนนะเราไม่ทำลายเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าก็อยู่โครงการ
ค่ะ
พ่อหลวงนะ
ค่ะ
ต่อมาก็ได้มองเห็นค่าว่าสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรเนี่ยนะคะเพราะเรามีความรู้จากบรรพบุรุษ
ค่ะ
อยู่ตอนเด็กๆได้อยู่กับตาเป็นหมอพื้นบ้านนะ
อืม
แล้วต่อมาเราก็มองเห็นว่าสินค้าที่เราปลูกนะมัน ไม่มีคุณค่า
ค่ะ
ตกต่ำเช่นกล้วยถูกมากก็เลยได้รู้คุณค่าของกล้วยว่าในสารสกัดจากกล้วยผงแป้งกล้วยนี่มีตัวฆ่าเชื้อมีโพแทสเซียมมีวิตามินอะไรหลายอย่างที่ครบถ้วน
อืม
ก็เลยนำมาเป็นยาสีฟัน
ก็เลยนำกลับ
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์
นำมาต่อยอดเป็นยาสีฟันตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะเข้ามาร่วมโครงการกับพัฒนาชุมชนหรือ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของ OTOP นะคะทำให้ถูกต้อง
อืม
หนึ่งช่วยในการกล้วยราคาตกต่ำก็ซื้อ 300 บาทคันรถหนึ่งเลยเสียดาย้
ค่ะ โอ
ทีนี้ป้าก็เริ่มทำจากกล้วยแก่ให้มาเป็นผงแป้งกล้วยดิบบ้างแล้วก็นำมาใส่ตัวยาสีฟัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามไปด้วยครีมด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
ตามไปด้วยสมุนไพรอื่นๆเช่นข่อยว่านหางจระเข้ นะคะแล้วก็จำพวกผงกานพลูอะไรของภูมิปัญญาไทยเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ในคุณสมบัติใช้เพื่ออะไรแปรงฟัน
ค่ะ อาแปรงฟัน
ให้ขาวลื่นแต่ว่ามันจะลดการเสียวฟัน
อืม
แล้วก็เหือบวมปวดฟันฟันโยกฟันคลอนอันนี้ใครมีปัญหาตรงนี้ใช้ได้การันตีเลยค่ะเพราะสูตรภูมิปัญญาไทยก็เรียกว่าสูตรควันทนนะคะจากบรรพบุรุษ
อืม ค่ะ
นะคะนี่หลังจากนั้นได้มาสร้างมูลค่าเพิ่มได้เข้าร่วมขบวนการนะคะตรงนี้
ค่ะ
ต่อไปก็ยังมีตัวอื่นๆตามไปด้วยอีกหลายตัวนะคะ
ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูที่เพจของป้าได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เข้าไปดูได้นะคะเพื่อช่วยเหลืออะไรเศรษฐกิจของรากหญ้าของคนไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราอยากจะอยู่แบบ ไม่ต้องทำให้สังคม เหมือนว่าเราอยู่ในชุมชนเนี่ยจะช่วยสร้างปัญหาให้ทุกคนในรายได้เฉลี่ยรายได้ด้วยกันมาทำ
อืม
คนหนึ่งมาร่วมกันทำสมมุติว่าทำยาสีฟัน1ถังราคาสมมุติว่า 2,000 เนาะราคาค่าการทำ
ค่ะ
2,000 แต่ถ้าเขามานั่งทำวันนี้จะเฉลี่ย10 คน 5 คนแล้วก็แบ่งกระจายรายได้กันไปนี่คือเป็นที่มาของการร่วมกันคิดแล้วก็ร่วมกันทำแบบมาช่วยกันหรือว่ามาปอกกล้วย
อืม ค่ะ
หั่นกล้วยอะไรก็แล้วแต่ตามกระบวนการนะคะ
อืม ค่ะ ป้าจารีค่ะแล้ววันนี้ที่ป้าจารีได้มาเข้าร่วมโครงการผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ป้ามีได้ความรู้ได้ตรงไหนเพิ่มไปมากมากมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ได้เปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงจากเราอยู่เดิมๆคนสูงวัยเนาะมันคิดอะไรก็อยู่ติดดินเดิมๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงในการที่ว่าสื่อสารหรือนวัตกรรมใหม่เนาะ
อา
ในการเทคโนโลยีที่เราไม่ค่อยถนัด
ค่ะ
เมื่อก่อนป้าจะเบี่ยงไม่เข้าอบรม
อืม
ทำไม่เป็นทำไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะอาแต่พอมาได้มาวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
แต่วันนี้ ก็ตั้งใจจากบ้านเลยว่าต้องสู้ต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้ตลอดอย่างน้อยหนึ่งขั้นตอน1
อา ค่ะ ค่ะ
2 3เราก็ต้องรู้
อา ค่ะ
แล้วต่อไปก็จะค่อยๆหาข้อมูลมาเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ
หรือ
ก็จะมี
กิจทีมงานเพราะมีไลน์อยู่แล้ว
ใช่มีทีมงานคอย support พี่ๆทุกๆคนอยู่
จะค่อยถามส่วนตัวไปอีกนะเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่ได้เลยหรอกนะมาเรียนวันเดียวแล้วจะได้
ค่ะ ใช่เราต้องฝึกฝนทุกๆวัน
แต่ก็จะพยายามนะคะเปิดใจแล้วก็ศึกษา
โอ
ตั้งค่าตัวเองให้เต็มร้อยอยู่เสมอขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอเคเยี่ยมเลยค่ะวันนี้ของป้าจารีพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
ขอบคุณ <laughs> ทุกคน วันนี้พัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือเนื้อโซลูชั่น กันยุงมาติ
แต่ดูถือให้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วันนี้ก็มาพัฒนาในตัวที่ว่า มันเกิดอะไรโรคระบาดเนาะของโควิดเนาะ
ค่ะ
มันมีปัญหาโรคระบาดทีนี้เราก็คือต้อง เดิมๆเมโลชั่นหรือทากันยุงใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าคนเราอยู่ที่ไหนยุงก็มากัด
อืม
แต่นี่ยุงที่พาเชื้อมาให้เราเนาะเราไม่รู้ว่าเชื้ออะไรบ้าง
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยน
อันนี้เป็นสูตรใหม่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นสมุนไพรเป็นสเปรย์ฉีดเนาะไล่ยุงหรือเราทาผิวเนี่ยมันป้องกันต้านเชื้อโควิดได้เพราะ
ค่ะ
มันมีตัวสมุนไพรเช่น ตัวกระชายตัวขิงตัวข่าแล้วก็สารสกัดจากตัวของเปลือกมะนาวตะไคร้หอมอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
สเปรย์นี้สัมผัสผิวได้เลยใช่ไหมครับ
ทำให้เป็นสเปรย์ ใช่รักษาผิวแล้วก็ฆ่าเชื้อ
แปลว่า
ที่เรารับเชื้อ
แปลว่าถนอมผิวแล้วก็ไล่ยุงไปในตัว
ได้ค่ะก็มีตัวผสมของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและสารสกัดก็คือตะไคร้หอมน้ำมันตะไคร้หอม
อืมคือธรรมชาติทั้งหมดเลยนะ
เราใช้ธรรมชาติแล้วก็ผิวจะไม่แห้งนะคะ
อันนี้เพิ่งจะได้รับการพัฒนาในครั้งนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วตั้งใจจะขายราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะป้ายังคิดไม่ถูกนะราคา เดี๋ยวค่อยปรึกษากับทางทีมงานที่ลงมาช่วยป้า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หาข้อตกลงให้ความเหมาะสม
แต่ว่าผลิตภัณฑ์
ถามป้าเนาะป้าอยากขายแพงๆอะนะ
ค่ะ
แต่เราก็คิดถึงคนซื้อด้วย เพราะฉะนั้นในยุคโควิดนะ
ค่ะ
ถ้าเราสร้างอะไรที่เหมือนให้ได้แถมได้หรือราคาเป็นกลาง ป้าคิดอย่างนี้นะคะ ขอให้เป็น
ค่ะ
หมายว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะออกประมาณเมื่อไหร่นะครับ
กลาง
ปลายเดือนนี้น่าจะได้ใช่ไหมครับ
ก็ป้าตั้งใจว่าให้เร็วได้ยิ่งดีเนาะเพราะว่ายุคโควิดตอนนี้มัน
ครับ
คนมันทั่วประเทศไทยเลยนะ
ค่ะ
คะก็ป้าขอฝากนะคะ สมุนไพรตัวนี้
ครับ
ก็ขอฝากทีมงานว่า
งั้น ขอแนะนำตัวสูตรยาสีฟันอันเดิมอีกทีหนึ่งครับ
ยาสีฟันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ
ยาสีฟันอันเดิมนี้ตอนนี้จำหน่ายอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แล้ว
ค่าจำหน่ายอยู่แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านเภสัชวรักไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มหาลัยราชภัฏจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ
ค่ะ
คณะอาจารย์เขาได้เอาไป
แล้วมีช่องทางอื่นที่ติดต่อ
มีช่องทางออนไลน์ด้วยไหมคะแล้วก็เบอร์โทรแจ้งไปทาง
ก็ขาย
ขอเบอร์โทรครับป้า
เบอร์โทรของป้าก็ 085 793 4351
ค่ะ
ครับ
หรือจะ เป็น add ไลน์อะไรก็ตามเบอร์นี้เลยนะคะ
ID Line
แล้วก็ถามป้าได้ทุกเวลา
ค่ะขอ
add ไลน์ที่เบอร์นี้เลยนะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โทรใช่ค่ะ 165 บาทนะ
165 บาท
ค่ะ
ซื้อในวันนี้มีโปรโมชั่นไหมครับ
ขนาดกี่กรัมคะ
120 กรัม
120 กรัมนะคะ
ซื้อในวันนี้ก็ให้2หลอด300นะ
สองหลอด300 นะคะจาก 165 บาทนะคะ
สองหลอด 300เลย
แต่ว่าถ้าคนที่มีปัญหาเสียวฟันเหงือกบวม ฟันโยก ฟันคลอนนะคะ ลองใช้ดูนะคะ
ค่ะ
แค่อาทิตย์เดียวก็ตอบโจทย์ เหมือนว่าฟันที่เราเคี้ยวข้าวไม่ได้มันปวดมันเจ็บมันจะแห้งเหงือกที่บวมจะหายไปเลยเนาะ
อืม
อืม
แล้วใช้นิดเดียว ถามว่าหลอดนี้อยู่ได้ถึง6
ดีครับ
เดือน
ค่ะ
นี่ราคา100 กว่าบาทรักษาฟันทุกซี่
อื
แต่ถ้าเราปวดฟันไปถอนซี่เดียวเท่าไหร่
ม อ่า
นะคะ ทีนี้แล้วยังต้องเสียเวลาขับรถไปอีก
ค่ะ
และตอนนี้ยุคโควิด ซื้อยาสีฟันไปใช้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าได้ทั้งปากทั้งเหงือกทั้งฟันหายใจโล่งลมหายใจสดชื่น
อ่า
คุณภาพดีมาก
ค่ะแล้ว
ขอเบอร์ติดต่ออีกรอบนึงครับ
ค่ะ
085 793 4351 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฟันขาวลื่น สูตรโบราณเลยนะ ฟันทน สูตรโบราณฟันทน เจ้าของสูตรยานี้อายุ 90 ปีฟันไม่หลุด
โอ้ โอ้โห90 ปีเลยคุณโย
ฟันไม่หลุด
เอา
โอ้โห
เขากินหมากไม่ต้องตามไง
ค่ะ
ครับ
เคี้ยวตุ๊บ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 เลยนี่เราได้เอามาสานต่อ
อืม
เป็นนวัตกรรมใหม่
ค่ะ
ได้จดเป็นจดแจ้งเนาะ
ดีครับ
สมัยก่อนไม่มีจดแจ้ง เขาใช้แบบตามๆแล้วไปถูเหงือกนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ น้อง จันวันหรือว่าหัวหน้าสมยศ
ค่ะ
ทีมงานของบช.แล้วก็คณะทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือ
ค่ะ
แล้วก็ทางบริษัทที่ได้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ก็ ป้าจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะอยู่ คู่กับทีมงานหรือว่า จะอยู่ตลอดไปเพราะทำด้วยรัก
ค่ะ ค่ะ
ทำด้วยรัก ใจนั้นหนักแน่นเต็มร้อยแต่ที่บ้านแฟนป้าลุ้นเต็มที่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
<laughs> ครับขอบคุณมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
มากมากค่ะ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาได้ คุณจัดสักกล่องไหมคะคุณโยค่ะเออเพราะว่า
อา ต้องจัดแล้วครับ เราก็ซื้อกัน2 กล่องแล้ว
แต่ดิฉันเคย
สองกล่อง
ก็ไปแบ่ง
ใช้นะ
เนาะเพราะว่าสอง
กัน
คะ
กล่องเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคุณโย
ดิฉันเคยใช้นะคะ
อา
สองกล่อง300 บาทจากราคา165
ใช่ครับ
บาทนะคุณโยค่ะโอ้โห
อื้อฮือพี่โอบอกว่าพี่โอเคยใช
อ่ะเจโอ้ถามเจโอ
ใช้ดี
อา
หน่อยดีกว่าอ่ะเจ
ใช้ดีค่ะ
อา
โอเป็นไงบ้างคะ
อาสอบถามแล้วเหรอครับเป็นไงครับ
ใช้ดีค่ะแล้วก็
อ่ะ
<chuckles> เป็นไงครับ
เป็นไงบ้างคะไหน confirm มาหน่อยค่ะ
ค่ะ นะคะของป้าจารีอ่ะ
อา
ใช้อยู่ค่ะนะคะก็เพราะว่าพอรู้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าเนี่ยก็เลย
ครับผม
ค่ะ
อยากลองใช้เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนที่ไปโอท็อปซิตี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็แบบ มันเป็นสมุนไพรอ่ะเราก็เชื่อใจอยู่แล้วนะคะได้รับเลขจดแจ้งอะไรเรียบร้อยด้วยนะคะแล้วพอเราไปใช้เนี่ย กลิ่นปากไม่มีนะคะลมหายใจหอมสดชื่นนะคะแล้วก็ได้สุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
หายห่วงเลย
อ่าจริงๆเพราะว่าฟันเจโอแกสวยนะเพราะว่าแกแปรง
จริงๆจริง
ครับ
ทุกเที่ยงเลย
ๆจริง
ใช
แกกินข้าวเส่ร็จปุ๊บแกแค่ถักแกก็แปรงฟันทุกครั้งเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ของป้านะคะมีหลายไซส์ด้วยบางคนก็แบบอยากจะพกมาแปรงอะไรที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีไซส์เล็กขนาด50 กรัมก็มีนะคะก็หลอดละ50บาทเองนะคะแล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่เรื่อยๆถึงว่า
ค่ะ เป็นขนาด เป็นขนาดทดลองเนาะอ่าไซส์เล็ก ค่ะ
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่สุดก็ ที่สำหรับไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ใช่ค่ะก็มีแบบที่ป้าบอกน่าจะโปรโมชั่นอยู่
แล้วก็ใช้ได้นานด้วยเพราะว่าไม่ต้องใช้เยอะนะคะของป้าจารีเนี่ยใช้นิดเดียว
อ่าใช้แค่เม็ดเท่าเม็ดอะไรนะ
ใช้นิด
ถั่วเขียวใช่
อ่า
นะคะของป้าจารีนี้ป้ายนิดเดียวพอค่ะสะอาดทั้งปากเลย confirm อันนี้ดีจริง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปอะไรนะครับ
โอเคค่ะได้ถัดมาเลยนะคะ
อ่าค่ะเดี๋ยวเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
ยังไม่หมดนะคะคุณโยค่ะ
เรียกได้ว่าใช้นิดเดียวปากสะอาดมากนะครับจะได้เหมือนกับ
ใช่ค่ะ confirm เลย
ผลิตภัณฑ์อื่นที่เห็นตามทีวีนะครับใช้นิดเดียวปากสะอาดมากนะครับ
อ่า ตัวนี้นะคะคุณโยค่ะ
มาถึงอีก
อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะจะเป็นอันนี้มาจากนางไพรเลยนะคะคุณโยค่ะ
ผู้ประกอบการอีกท่านหนึ่งนะครับ นางไพรใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อา
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้ค่ะให้พี่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
กลุ่ม ค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขานาในหรือว่าOTOP
ค่ะ
บ้านเขานาใน
ค่ะ
เป็นชื่อแบรนด์นางไทยค่ะ
อ๋อ
มีเป็นอะไรบ้างคะที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้
ค่ะ ค่ะก็
บอกคุณผู้ชมหน่อยเลยค่ะ
อันดับแรกก็ วันนี้เอามาโชว์ไม่หมด
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่มากมากเลยนะ
ใช่
มาก
ครับเนี่ย
ค่ะหลายๆผลิตหลายๆผลิต
ค่ะ
หลายๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะ
ครับ
หลายหลายผลิตภัณฑ์เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม
ค่ะ
ปลูกสมุนไพร
อืม
เป็นกลุ่มปลูกสมุนไพรแปลงใหญ่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ เป็นสมุนไพร อันดับแรกก็ตัวนี้เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
ค่ะ อืมเป็น
เป็น สมุนไพรเป็นว่าน12ชนิด
อ๋อว่า12ชนิด
ใช้ เอาไปใช้ดองเหล้าหรือว่าเอาไปต้มแทนชาก็ได้
อืม อ๋อ
ค่ะตัวนี้เป็นสมุนไพรแต่
อันนี้ช่วยอะไรบ้างคะ
คือช่วยปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็
อ๋อ
คนผู้หญิงที่เป็นมินหรือว่าเขาเรียกว่า
ประจำเดือนอย่างนี้ใช่ไหมคะมาแบบมาไม่ปกติอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่า
อืมก็ต้มทานได้เลย
ตัวนี้เจ้าของสูตรเนี่ยคือสูตรที่ดั้งเดิมจริงๆเนี่ยคือเจ้าของสูตรเนี่ย อายุ 73แต่ได้มีภรรยาอายุ20
ค่ะ โอ้โห
โอ้
มีลูกด้วยกันนะ
โย
เครื่องยืนยันอย่างดี
อ่า
โย
เลยนะครับ
นี่มีลูกด้วยกันสองคนแต่ภรรยา
สองคนแล้วคือ
อือ
สองคน
เป็น
หือ
อ๋อคืออายุ 72ปีเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
อันนี้วิธีแล้วกินยังไงฮะ
ดองละ
วิธีกินยังไงครับ
อันนี้คือต้มกินใช่ไหมคะ
เอาไป เอาไปถ้าต้มเนี่ยกินแทนชาหรือว่า
โอ้โห
กินแทนน้ำชาได้แต่ถ้าเอาไปดองดองเนี่ยกินก่อนนอนครั้งละหนึ่งกรึบ
ค่ะ อ
ก่อนนือน
มแล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงที่
เป็นผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ
อ๋อผู้หญิงก็ทานได้เหมือนกันสำหรับคนที่
ทานได้เหมือนกัน
เรียกได้ว่า
แบบว่าเลือดลมไม่ดีอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมก็จะ
พี่
แต่
ขับเลือดออกมาดี
กินกรึบน้องกินกรึบเลยใช่
อ่า
เออ
ไหมครับ
แต่ว่า ตัวนี้การันตีก็คือเจ้าของสูตรเนี่ยอายุ92
92
อืม
ตอนนี้อายุ 92 แต่ว่าแกได้เสียชีวิตไปแล้วนะเพราะว่าที่การที่แกได้เสียชีวิตเนี่ย
อ๋อเสียชีวิตไปแล้ว
เมื่อแกอายุ 92 เนี่ยแกลื่นล้มในห้องน้ำผ่าตัดสมองแต่แกกลับมาเดินได้2
อื ม
ปีอีก
ค่ะ
ล้มครั้งที่สองคือแกเสีย
คืออันนี้คือต้องทานตลอดเลยใช่ไหมแต่มันก็แล้วแต่บุคคลอีกเนาะ
เนี่ย การเป็นประจำ ใช่
มันแล้วแต่ละบุคคลอีก
นี่เป็นยาเสริมสุขภาพ
ค่ะเอาตัวถัดมาเลยดีกว่าค่ะเป็นแชมพูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็น
อ่า
แชมพูค่ะตัวนี้เป็นแชมพูขมิ้น
แชมพูสมุนไพรเลย อ๋อ
เป็นแชมพูขมิ้น ได้ความรู้มาจากอาจารย์รัชพัฒน์คืออาจารย์ชัยริยะกับอาจารย์ธนรัตน์
ค่ะ อันนี้ขอแกะดมหน่อยได้ไหมคะจะมีกลิ่นพวกขมิ้นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
คือ ค่ะ เป็นพวกขมิ้นแล้วก็เข้าไปจด OTOP ค่ะ
อืมหอมมากคุณโยค่ะ
อืมเนื้อเขาใสมากเลยนะ
ค่ะตัวเนี้ย
ใช่เนื้อเขาใสมากเลย
ครับเนี่ย
แล้วก็ อาจารย์สอนทำเป็นโลชั่นขมิ้นด้วย
โอ้มีเป็นโลชั่นขมิ้น
อ๋อ
เป็นโลชั่นขมิ้นแต่ว่าเอาความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น
ด้วย ค่ะ
มาทำเป็นครีมนวดคลายเส้น
อืม
คือเอาจากสูตรของอาจารย์ที่อาจารย์สอนทำเป็นโลชั่น
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำมันว่าน108เนี่ยมาทำเป็นครีมนวดคลายเส้นแทนลูกประคบ
อืม
เพราะกลุ่มนี้เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยที่ไปจด OTOP เนี่ย
ค่ะ
ก็ไปจดลูกประคบสมุนไพร ทีนี้พอจดลูกประคบสมุนไพรก็มาทำเป็นลูกประคบหมา จากลูกประคบหมาก็มาทำเป็นลูกประคบไก่ ทีนี้จากการขายก็เลย การใช้ลูกประคบเนี่ยก็ใช้ลำบาก
ค่ะ
ก็เลยเอาความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย จาก
ก็เรียกว่าเป็นการปรับสูตรใช่ไหมคะจากที่มันเป็นลูกประคบก็เลยทำมาเป็นครีมนวดแทนอ๋อ
ที่ทำ ปรับสูตร ครีมนวดคลายเส้นแทนลูกประคบ
อืม
เพราะมันพกพาง่ายไงคะคุณโยเนาะ
ใช่
ใช่
แถมยังมีขวดเล็กอีกด้วยใช่ไหมคะมีสองขนาดเนาะมีเป็นขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยพี่หนูยังได้ลองเอาให้ลองใช้แล้วนะครับ
อ๋อ อ่าคุณโยรู้สึกยังไงบ้าง
คือใช้แล้วรู้สึกสบายครับไม่ใช่แค่โยนะ
อ่า อาจารย์ด้วยอาจารย์บอมด้วยใช่ไหมคะมันจะ
อาจารย์ก็ใช้เรียบร้อยแล้วใช่
ใช่
ร้อนๆเผาๆด้วยใช่ไหมคะคุณโย
มันจะแบบเหมือนมีคน
นวดให้เอาคือมันรู้ทานแล้วรู้สึกดีเนาะอืม
มันผ่อนคลายอะครับมันผ่อนคลาย ใช่ครับใช่
ค่ะ
อันตัวถัดมาเป็นตัว
มาแล้ว
ตัว
สครับใช่ไหมคะ
ตัวถัดมาก็เป็นสครับขมิ้นมะขาม
ค่ะอืม
ก็คือเป็น
ตัวนี้เราก็เคยใช้
คือตัวสครับขมิ้นมะขาม
จริงเหรอ
ค่ะ
ที่เอาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นมาใช้เนี่ยก็เพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มปลูกขมิ้น
อืม
เป็นกลุ่มปลูกขมิ้นแปลงใหญ่ประมาณ500ไร่
อื
500ไร่ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเอาขมิ้นจากชุมชนเนี่ย มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ว่าเอามาส่วนหนึ่งในตรงนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ในกลุ่มเนี่ยก็คือตั้งขายสด
ค่ะ
แล้วก็ขายแห้ง แล้วก็มาแปรรูปส่วนที่เหลือก็เอาชุมชนในชุมชนเนี่ยรวมกลุ่ม
ค่ะ
กันเป็นกลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขานาใน ก็คือเอา ตั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่วัยกลางคนก็เอามา ปรับสูตร
อืมคือทั้งหมดนี้สามารถใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ใช่ไหมคะอ๋อทุกช่วงวัยสามารถใช้ได้หมดเลย
แต่ละ ใช้ได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณโยแล้ว
ผม
และ
ป้าขาราคาเท่าไหร่มาคะพวกนี้
ค่ะ
เริ่มด้วยชิ้นแรกเลยครับ
ก็
อ่า
เริ่มชิ้นแรกก็คืออันนี้ซองละ200 บาท
200 บาทนะคะอันนี้จะทานได้กี่ครั้งคะทานได้กี่เดือนหรือว่า
ค่ะ อันนี้ทานได้
แล้วแต่เราต้ม
ถ้าเอาไปลองเหล้าเนี่ย ก็กินทั้งน้ำทั้งเนื้อกินได้หมดไปเลย
อ๋อทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยแล้วถ้าไปต้มก็ใช้ได้เหมือนกัน 1-2 เดือนใช่ไหมคะอยู่ได้อืม
ได้ ต้ม ค่ะอยู่ได้ 2 เดือนถ้าดองเหล้าเนี่ยเป็นปีก็อยู่ได้
อื
คือดองเหล้าแต่ถ้าต้มเนี่ย
ม คุณโยต้องเอาไปแล้วนะคะนี่
ใช่ครับ
ก็
เออ
แต่ถ้าเอาไปต้มเนี่ยคือความ เวลาเราอุ่นเรานั่นอ่ะคือมันจะเสียแต่ว่าถ้าดองเนี่ยคือไว้ได้เป็น2
ค่ะ
ปี
ค่ะแล้วก็ตัวแชมพู
ค่ะ แล้วก็แชมพู150 บาท
150 บาทนะคะ
ค่ะ 150 บาทนี่เป็นแชมพูขมิ้น
ค่ะแล้วครีมนวดล่ะคะครีมนวดคลายเส้นเท่าไหร่คะ
ค่ะ ครีมนวดคลายเส้นก็ไซส์ใหญ่220 ml ก็350
200
บาท
350 บาทนะคะแล้วก็
350 บาท
อ๋อ 350 บาทแล้วก็ขวดเล็กล่ะคะ
ค่ะ ขวดเล็กหนึ่ง
เป็นขนาดพกพาเลยเนาะตัวนี้
ขวดเล็กก็100 ml
ค่ะ
200 บาท
200 บาทนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีขวดขนาดเล็กกว่านี้นิดหนึ่งก็
อ๋อมีเล็กกว่านี้ด้วย
ค่ะมีขวดขนาดเล็กเนี่ย30
ใช่ค่ะ
ml
ค่ะ
80 บาท
80 บาทค่ะมี 3ไซส์นะคะ
ค่ะ มี3ไซส์ค่ะ
ค่ะโอเคก็มี
แล้วก็ นี่สครับ
แล้วก็ไปเป็นสครับ
สครับขมิ้นสครับขมิ้นกระปุกละ149 บาท
149 บาทนะคะ
49 บาท
อืม
ถ้า คือ น้ำหนัก100 กรัม
ค่ะ
น้ำหนัก100 กรัม
อันนี้เอาไว้ขัดผิวได้เนาะเออสครับผิวใช่ค่ะ
ไว้ขัดผิวไว้ สครับไว้ขัดผิวทำให้ผิว
กระจ่างใสเนาะเออขัดพวกคราบ
ขาว
ให้ดูหน่อยค่ะ
คราบที่เอามาเปิดให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ก็สวยแบบธรรมชาติคือถ้าอยากขาว
นี่แล้วเนื้อละเอียดมากเลยนะเพราะว่าเราเคยลงพื้นที่กับคุณพี่เขาแล้วก็สินค้าเนี่ยเรานำไปใช้หมดเลยนะคุณโยดีมากสครับตัวนี้
เพราะว่าผสมมะขามด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็หอมไม่รู้สึกแบบว่าตอนที่เรากับแบบสครับผิวไม่รู้สึกแบบว่ามันสากๆผิวเลยนะมันนุ่มมากพอสัก
ค่ะ ไม่มีไม่ใส่สาร ค่ะเป็น เนื้อธรรมชาติอย่างเดียวเพราะว่าคือสมุนไพรก็สมุนไพรจาก
แล้วก็รู้สึกว่าผิวใสขึ้น
ธรรมชาติ
ค่ะ
มะขามก็มะขามจากธรรมชาติก็คือไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่คือทำแบบธรรมชาติถ้าอยากขาวอยากสวยอยากหมวย
ใช่
ต้องใช้สครับขมิ้น
อยากขาวอยากสวยอยากมวย
อยากมวยด้วย
เอออยากมวย
อยากสวย
ต้องสครับตัวนี้
ต้องสครับขมิ้น
เออ
149 บาท
มะขามบ้านเขานาในค่ะ
เออต้องนี่เลยนะคะ
นี่เป็นกลุ่มนางไพรค่ะ
ค่ะและ
ค่ะ
อ่าสบู่
สบู่ด้วยนะคะ
สบู่นี่ก็เป็นสบู่ขมิ้น
ค่ะ
สบู่ขมิ้นน้ำผึ้ง
ครับผม
แล้วก็ สบู่ขมิ้นมะขามค่ะก็คือมีสบู่ขมิ้นมะขามสบู่มะ ขมิ้นน้ำผึ้ง
ค่ะมีสองสูตรเลย
ก็คือ แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้งที่นำมาใช้ก็เป็นน้ำผึ้งธรรมชาติที่มียวนผึ้ง เป็นของตำบลต้นยวนที่เราเอาน้ำผึ้งจากยวนมา
อืม
ใส่สบู่ แล้วก็อีกตัวที่ว่าวันนี้ที่ได้โชคดี ที่ได้มาเจออาจารย์และก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนหรือว่าหัวหน้าพัฒนาชุมชนทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้โอกาสกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขานาใน กลุ่มนางวงเล็บนางไพรนะคือแบรนด์นางไพร
ค่ะ
ที่มีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือเป็นชา กระชาย ขมิ้นกระชาย ขิงแล้วก็กระชายขมิ้น กระชาย
อัญชัน
ไพร แล้วก็กระชายฟ้าทลายโจรกระชาย
อัญชันด้วยใช่ไหมครับอ่า
อัญชัน
อันนี้จะเป็นส่วนผสมใช่ไหมคะ
ก็คือมี วันนี้ได้นำ
ใช่ครับหลายๆสูตรเลย
เอาสูตรใหม่ที่ว่าได้มาพัฒนาขอขอบคุณ บริษัท ที่ บริษัท
Smart Coating ครับ
สมาร์ทออปติ้งก็
อ่า